สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม สำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผมสามร้อยบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกเพิ่มครับ แต่ถ้าพี่ท่านใดซื้อสององค์ก็ราคาห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับ นี่ครับผมเป็นพระสมเด็จครับผมเนื้อหาเก่าๆพร้อมตลับแบบนี้ครับผม นี่ครับ ด้านหลังแตกลายแบบนี้ครับ นี่ครับผม นี่เป็นหมายเลขหนึ่งนะครับผม แต่รูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะ นี่จะเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับด้านหลังครับผม ครับนี่หมายเลขหนึ่งครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสองครับผม นี่ครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดขอบไอ้วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผม นี่ครับข้างหลังเขียนว่าที่ระลึกนะ พร้อม นี่ครับ เรียมกรอบอ่าวินเทจเก่าๆนี่ครับนี่ เก่าๆเลย ครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผม น่าจะปีพศสองสี่หรือสองห้า หนึ่งเก้าครับผมเนี่ย มันไม่ค่อยชัดนะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นด้านหลังครับผม นะครับ อันนี้หมายเลขสองครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสามครับผม นี่ครับ นี่เป็นพระสมเด็จ เขาฝากกุนะครับใช่ไหม เพราะว่าน่าจะเนี่ยครับมีคราบกุอยู่ อันนี้หมายเลขสามครับ นี่น่าจะเป็นกุบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับผม นี่หมายเลขสามครับมีตายางข้างหลังนี่ครับผม นี่ครับผมหมายเลขสามครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสี่ครับผมอันนี้เป็นสมเด็จเกชโยครับผม นี่ครับ นี่เป็นหมายเลขสี่นะครับผม ด้านหลังครับ นี่ครับผมหมายเลขสี่ครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จ เกศชัยโยครับผมนี่ครับ เป็นหมายเลขห้าครับผม เมื่อกี้หกชั้นอันนี้เป็นห้าชั้นครับผมนี่ครับ วันนี้หกชั้นเมื่อกี้ นี่ครับผมเมื่อกี้เจ็ดนี่ครับสองสี่หกอ๋อเมื่อกี้เจ็ดชั้นครับผมต้องขออภัยด้วยครับหมายเลขสี่เจ็ดชั้น หมายเลขห้าหกชั้นครับผม นี่ครับผม นะหาเก่าๆเลยครับ นี่ครับผมหมายเลขห้าครับผมวันนี้ วันนี้ได้มาก็เอามาลงให้พี่ๆได้ดูกันเลยครับเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจกันครับผม นี่ครับผมได้มาใหม่ๆเลยครับวันนี้ นี่ครับผมนี่ด้านหลังครับผม นี่ครับผมหมายเลขห้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขหกครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผมนี่ครับ อันนี้ออกปีสามเก้าครับผมนี่ ที่ระลึกสร้างหอระฆังครับผม นี่เป็นหมายเลขหกนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผม นี่ครับ ออกวัดห้วยยาว สองห้าสามเก้าครับผมนี่ น่าจะใช่นะครับผม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับผม ทราบบ้างไม่ทราบบ้างก็ต้องขออภัยจริงๆครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหมายเลขหกครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ดครับผม อันนี้พระผง พุทธคุณ อ่า อะไรนะครับ ดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนครับผม เป็นดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนหมายเลขเจ็ดครับ นี่ครับผม มีตะกรุดด้วยนะครับในข้างๆนี้ เป็นด้านหลังครับผม นี่ครับ ดวงเศรษฐีมหาลาภครับผม อันนี้เป็นหมายเลขเจ็ดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขแปดครับผม อันนี้จะองค์ใหญ่หน่อย เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกลวยครับผม เป็นหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับผมนี่ ลงรักเก่าๆ พร้อมกรอบวินเทจเลยครับผมอันนี้ พร้อมเลี่ยมอยู่ในกรอบวินเทจเลยครับ ลงรักปิดทองเก่าๆครับผม นะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขแปดครับผม นะครับ หมายเลขแปดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขเก้าครับผม อันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงิน แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นวัดบางคลานหรือเปล่า มีอุดกิ่งกับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ นี่ครับผม แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนนะ อันนี้เป็นหมายเลขเก้าครับผมนี่ นี่ครับผม กิ่งดังนะครับ อันนี้หมายเลขเก้าอ่ะ ดังแบบกังวานเลยนะอันเนี้ย ดังเลยอ่ะ นี่หมายเลขเก้าครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบครับผม อันนี้เป็นสมเด็จขาโต๊ะ นี่ครับ เป็นสายรุ้งแบบนี้ข้างหลังมียันแบบนี้ครับผม นี่เป็นหมายเลขสิบครับผม นี่ขอบข้างครับผม นี่ครับ อันนี้หมายเลขสิบครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ดครับผม อันนี้เป็นเหรียญรวยไม่เลิก หลวงพ่อคูณปริสุทโธครับผม นี่ครับ ปีสามหกนะครับ นี่ครับ เหรียญเนื้อหาเก่าๆเลยครับผม นี่ครับ รุ่นรวยไม่เลิกครับผม หลวงพ่อคูณปริสุทโธครับ ด้านหลังครับผม นี่ครับปีสามหกครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหมายเลขสิบเอ็ดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบสองครับผม มีคราบลักเก่าๆครับผมนี่ครับเนื้อหาประมาณนี้ วันนี้สององค์ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับพี่ๆ แต่ถ้าองค์เดียวก็สามร้อยครับผม ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดครับผม จ่ายสามร้อยรับของได้เลยครับ ไม่ใช่ไม่มีค่าบริการครับผม จ่ายแค่ค่าของครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นหมายเลขสิบสองครับผม นะครับ นี่ด้านหลังครับ ครับผม หมายเลขสิบสองครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสามครับผม อันนี้เป็นพระผงสุพรรณครับผม นี่ครับ ด้านหลังก็มีรอยนิ้วกดนะครับ นี่รอยนิ้วมือกดอยู่ นี่ครับผม นี่เป็นหมายเลขสิบสามครับผม นี่ครับหมายเลขสิบสามครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่ครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงหลวงปู่หมุนครับผมอันนี้ นี่ครับหมุนเงินหมุนทองครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหมายเลขสิบสี่ครับผม ขอบข้างครับ ด้านหลังครับผมหมุนเงินหมุนทองครับ วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลขสิบสี่ครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบห้าครับผม นี่ลงรักปิดทองเก่าๆอีกแล้วครับผมนี่ครับ เกตเหมือนจะ เหมือนจะไปทางขวานะครับหรือว่านี่ครับ เกตมันจะออกไปทางขวาหน่อยนึงนะครับ นี่เป็นหมายเลขสิบห้าครับผม นี่ด้านหลังครับผม นี่ครับหมายเลขสิบห้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายครับผมหมายเลขสิบหกครับผม อันนี้พระนางพญาครับผมนี่ครับ ครับผม อันนี้เป็นหมายเลขสิบหกนะครับ นะครับหมายเลขสิบหกครับผมราคาสามร้อยบาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ